ครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้ผมสิพาพี่พาน้อง มาเบิ่งมักสลีนะครับมักสลีนี่ก็ ปลูกได้หลายเดือนนะครับ อ่านะครับมักสลีเนาะ ก่อนอื่นก็สิพามาเบิ่ง หัวขโมยนะครับ หัวขโมย มักสลียังบ่แก่ครับ แต่ว่า มาขโมยนะครับถึกหลักเลยครับพี่น้องเอ้ย
ถึกหลักไปแล้ว
ก็สิถึงเข้าดาวแล้วนะครับ
อืม หอย
เพิ่นก็สิว่าแล้ว เออเอาไป จี้
จี้
เอาไปปิ้งข้าวดาวนะครับดูครับ
อีกว่างนึงผู้หอย
หลักฐานนะครับ นี่ครับ
หอยถึกหลัก
หลักฐานนะครับ หลักฐานการฮักนะครับ หลักฐาน นะครับ
ข้างในเกือบเป็นกระสอบ
หลักฐานครับ โอ้ย ให้มันใหญ่ก่อนก็ได้ดอกครับมา ก็ที่แบ่งปันอยู่ครับ นี่ครับมักสลีกำลังใหญ่เนาะ
ฝั่ง
กำลังนิบพักครับกำลัง นี่ครับ โคตรละไทยหลักแล้วครับนะครับ นะครับ หลักมักสลีเนาะ นะครับมักสลีกำลังใหญ่กำลังนิบพัก
ข้างในแห้งหลาย
ที่พามาเบิ่งอยู่ครับ นะครับมักสลี
มันเป็นข้างในพุเธอ ถึงหักข้างใน
นะครับ ตามมาเบิ่งครับพี่น้องเอ้ย นะครับ บ่แม่นบ่ให้กินครับ ให้กินอยู่ครับ มันให้มันใหญ่ก็ก็ได้ดอกครับพี่น้อง ก็บ่ได้ว่าบ่ได้หยังนะครับ ปันกันกินครับพี่น้อง แต่บ่รู้ว่าสิน้อยสิหลายนะครับ แต่ว่าเห็น ร่องรอยการหักนะครับ นี่มักสลีกำลังใหญ่ครับ กำลัง หักกำลังเต็มครับ กำลังใส่ บ้านเขาก็เอิ้นว่าหมอยนะครับนี่ครับหมอยมักสลีนะครับ กำลังเป็นสีขาวครับ สีขาวเนาะแต่ว่า
ก็แล้วกินอิ่มกินเต็มอยู่บ่ไทยหลักไปก็ได้เนาะ
แต่ว่าเกิดการลักกันเกิดขึ้นครับ นะครับ เกิดการลักกันเกิดขึ้นครับ
ทิ่มร่องรอยหลักฐานไว้พร้อม อิ่มอยู่บ่ไทยหลักไปก็ได้
ก็บอก น่าสิมาแกะมาฮักเบิ่งเนาะครับ
บ่ได้แกะหักธรรมดาหลักไปพร้อมผู้เต็มอยู่ข้างใน
ว่ามัน ว่ามีอันมันตึงมันหยังนี่บ่ครับ
มันยังบ่ได้เป็นท่อนเม็ดซ้ำ
ก็เลย ก็เลยทิ่มหลักฐานไปนะครับ อยู่ทางก็มีครับ เป็น ใบของ หมากมันนะครับหมากสลีนะครับนะครับ นะครับสิพาเลาะเบิ่งเนาะ ฮักเข้าข้างในพร้อมครับพี่น้องเลย ก็บ่ก็ฮู้อยู่ว่ามันยังบ่อันแก่เนาะครับ ก็คราวเดียวฮักนะครับ ก็บ่แม่นขี้ที่ขี้หวงครับ มาขอกันดีๆก็ได้ครับ ที่มาหลักมา กันเป็นหยังเนาะครับ
มันยังบ่แก่เลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยให้เอาได้จังพากันมาหลักพากันมาเล็ม ขอกะสิให้อยู่ดอกแต่ก็ว่ามันยังบ่แก่เนาะ พากันมาหลักแล้ว คือสิอิ่มคือสิเต็มอยู่ดอกคือสิแซ่บอยู่ดอก มักสลีบ่มีใน
บ่หลายปานนี้ครับแต่ว่าก็ เสียหายอยู่ครับ เกิดการลักกันเกิดขึ้นเนาะ แต่สิช่วงเข้าดาวแล้วครับมีใกล้เข้ามาแล้ว
วันที่สามสิบเอ็ดนี่แหละพ่อแม่พี่น้องสงสัยสิเบิดสวน
อ่า สงสัยแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ยคนเฮาเนาะปลูกก็อยากขายอยากเก็บอยากกำแล้วเนาะอันนี้เพิ่นมามาลักของกัน
เป็นมักสลีเนาะ สลีประมาณ สี่ห้าไร่นะครับกำลังเน็บผัก ตอนนี้มานำเข้าก็เลยเจอสาเหตุครับคนลักครับ คนลักกับ มักสลีใกล้ทางนะครับคนผ่านไปผ่านมาก็เห็นครับพี่น้อง คนผ่านไปผ่านมาก็เห็นเนาะ ว่ามักมีมักสลีอยู่หม่องนี้เนาะครับก็เลย มันมอมันจ้อนะครับมันจ้อทางกะ ได้โอกาส ลักเนาะครับ ฝากถึงคนลักด้วยครับให้มันแก้ก่อนครับ จังมาค่อยมาขอก็ได้ครับให้แบ่งปันอยู่ครับบ่เคยขี้ถี่ไผครับพี่น้อง บ่เคยขี้ถี่ไผเนาะ
มันยังบ่แก่ซ้ำ
มันยังบ่แก่ครับ อันนี้มันเอาไปกินยังมันครับมีแต่แกนมีแต่นั่นครับ
กินใบมันบ่
เลือกที่กินหมอยมันครับนี่ครับหมอยมันนี่ นี่หมอยเหลืองๆหมอยขาวๆนี่ครับ เขาเรียกหมอยครับนี่หมอยหมอยของข้าวโพดนะครับนี่ข้าวโพด ถ้า เว้าคำบ่สุภาพขึ้นมาก็ขอโทษขออภัยด้วยครับพี่น้อง เพราะว่า บ้านผมเขาเรียก หมอยมักสลีครับ บ้านพี่น้องเอิ้นหยังกะ คอมเมนต์มาได้เด้อครับพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นหมอยมักสลีเนาะ มันกำลังงามครับ
ทิมหลักฐานไว้พร้อม
ทิมหลักฐานพร้อมครับ นี่แหละครับเขาว่าโจรกระจอก โจรกระจอกอะไรครับ ทิมหลักฐานไม่ได้ทิมธรรมดานะครับทิมไปทั้ง
ทิมยายไป
ทิมยายครับ ทิมยายไม่ได้ทิมยายธรรมดาครับทิมยายทางไปทางบ้านแก้วครับ นะครับมักสลีกะ ไปทิมยายธรรมดาครับ
สงสัยอิ่มแล้วแหละสงสัยจี้กินอิ่มแล้วเมื่อวานนี้
สงสัย ฝากถึงคนลักเนาะครับท่านเห็นกะ ท่านเห็นกะ บ่สมควรที่สิลักอีกนะครับเพราะว่ามันยังบ่ตึงครับพี่น้องเอ้ย มันยังบ่ตึงเนาะ แต่ให้มันตึงก่อนครับมาขอกันดีๆก็ได้ อืม อันนี้ จากใจคนสวนนะครับ เฮ็ดนำกัน หรือท่านบ่ได้เฮ็ดกะย่าครับแต่สงสารคนที่เขาเฮ็ดเขาปลูกเขาสร้างเนาะครับเขาก็อยากได้เงินเนาะครับพี่น้องเอ้ย เจ้าก็สิมาลักมาหยังบ่ได้แล้ว มาขอกันก็ได้ครับ อ่าผมก็สิมีเรื่อง อันเว้าส่ำนี้เนาะครับ ขอจบ คลิปส่ำนี้เนาะครับสวัสดีครับ